โอ้กางามเลยเนาะ ใส่ปุ๋ยกางามเลย โอ้บรรยากาศตอนเช้าๆครับที่หนองคายครับ จะไปแวะนักรบนิรนามก็เลยผ่านมา พอดีครับนี่ ต้อง โอ้น้ำท่าดีครับหนองคายครับ อาจารย์ บรรยากาศครับ เอาบรรยากาศมาให้ชมครับ โอ้กำลัง เอาก้าไปดำนาตัวนี่ไหม ถ้า ก้าสวยเว้ย สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมนักรบนิรนามครับ วันนี้ก็วันที่ 17 มิถุนายน 2566 ครับ ก็มาสวนมาอะไรถามข่าวนักรบครับเนี่ย นักรบก็อยู่คนเดียว ว่าถูกหวยหรือเปล่าเนาะนักรบอยู่เนาะ
1976
ดอกไม้งามเว้ย ไอ้ผ้าดอกยังนี่ ดอกไม้งามเว้ย
ดอกกากะเหล่านะบ่แม่น
ดอกกากะเหลาบ่
กะเหล่า
บานเช้าเมื่อเดือนสี่ว่าซั่นนะ
กะเหล่า
เอ้ยนักรบก็อยู่นี่ตัวดิ หวัดดีนักรบ
ว่า
หวัดดี FC เด้อหวัดดีครับ
ความสุขความเจริญนั่นล่ะ
หวัดดีตอนเช้าครับ นักรบดีใส่หมวกบู้แท้ว่ามื้อนี้ อากาศดีเนาะยามมื้อเช้าเนาะ
อากาศดีคือว่าแหละ
เอ้ย
เย็นสบายตอน
ใส่หมวกข้าวบอยเลยมื้อนี้ นักรบ
เออ
FC อุดรก็บอกให้มาถามข่าวดิ
สบายดีอยู่เด้อ FC อุดร
FC อำเภอไชยวานถูกเป็นแสนครับ เพิ่นซื้อเป็นเด้เพิ่นซื้อ927 972 872เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงเว้ย เอาเราบ่ซื้อขึ้นซื้อลงเป็นคือเพิ่นเว้ย
772นะเลย
โอ้ยก็ว่าเลขตัวเก่าหั่นล่ะก็มันสิบ่กล้านะ
ว่าท่านถึง
คนถืกทั้งโลกอะไรอาจารย์
นักรบนิรนามทหารผีวังปาวครับนี่ หน่วยกล้าตายครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับ คนคนนี้ครับเนี่ย
เดือนนี้เดือนหยังก็อาจารย์
เดือนมิถุนายน
เป็นเดือนที่ 6 บ่
เอาเดือน 6 กับเดือนอันนั้นดอก เดือน
เดือน 7 แล้วมัน
สากลดอก เดือน 7 เดือนสุริยคติ จันทรคติเดือนอันนี้
โอ้ สุเย เดือน สุเย อินเปลอปากพวกปนังเสือสูงเสือซอย
มันแม่นอีหยังล่ะ เว้าภาษาหยังเนี่ย
แต่ว่าเดือน 7 ฝนตกตลอด
อ๋อ เออ
ลาวไทยแลนด์ แอแตงโมไป
บ่ทันได้ไปเฮ็ดงานตัวมื้อนี้ บ่ได้ไปเก็บเห็ดตัว
ครับ
โอ้ คันมาสวยแน่บ่พ้อเด้อนี่ เออ ถามข่าว ถามข่าว
เดือน 7 ก็ฝนตกเกือบทุกวัน
หาตัวยากครับ คนคนนี้ครับเนี่ย มีความลี้ลับครับ
ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่สวยงาม
โอ้ บ่ บังเปล่าตบหูข่อยเว้ยผ้า
<laughs>
โอ้ย
เออ
มึงอย่านะไอ้น้อง มึงเดี๋ยว อย่าให้เดือดร้อนกูนะหัว ว่างเปล่า
<laughs>
สับซ้ายสับขวา <laughs> วิญญาณนักรบมีจริงครับ เออ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
วันนี้ก็ฝนจะตกอีกแล้ว
โอ้ ฝนสิตกวะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
เขาก็มาแต่ภูเรือนครไทยนะอาจารย์
เต้
ครับ
ไปเฮ็ดหยังล่ะ
โอ้ย ไปเที่ยวเล่นๆ นี่แหละ
ไว้เขาป่าเขาดงหาตัวยากเจ้าเด้
เออ เออ อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยนะ ไปบูชาธาตุศรีสองหลักของเขามา
แม่นจังซั่นหวา
<laughs>
โอ้ ก็บ่ได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่พ้อเจ้า แต่วันที่ 8 พุ้น
ไปบ่ให้คนรู้จักตัว
มาวันที่ 8 มื้อนี้วันที่ 17 อาทิตย์กว่าตัวนี้ เออ
พอโลกมันฮ้อนหลายแล้ว ก็เลยก็ไปบูชาธาตุ
โอ้ เอฟซีก็มายามแต่เช้าหน่อยเนาะ ถืกจักแสนเจ้า ได้แน่อยู่เนาะ แม่นบ่
ได้อยู่
งวดก่อนได้แสนกว่าเจ้า
บ่ งวดก่อนได้อยู่ งวดนี้บ่ได้หลายงวดนี้
งวดนี้เจ้าว่ามันออกแล้ว
ออกแล้ว
อัน
ว่าออกแล้ว 72
หมวดเข็มเพชรได้บ่ หมวดเข็มเพชรน่ะ ถามผมอยู่เด้ล่ะ เออ หมวดเข็มเพชรหน้าคล้อง เอ้ย เนาะ ดอนตูมนี่ ถามผมอยู่
โอ้
ไอ้เข็มนี่แล้ว ไอ้เข็มเพชร ไอ้คือไอ้ก้องนี่ ก้องนคร มีสองชื่อเด้
หมวดก้อง
หมวดก้อง
ก้องนั่นแหละ เราเลาะอยู่หั่น
เอ้ย
ยามใดถามยามใดล่ะ มาตัวใดเลขนี่
เราก็ถามอยู่เรื่อยดอก แต่ว่าเราสิซื้อบ่
สามตัวเดียวมึง
เออ
มานี่สามตัวเดียว
เอฟซีอุดรนี่ถูกสี่ห้างวดติดต่อกันครับนี่
ความเชื่อของบุคคล
เออ ความเชื่อของบุคคลครับ เป็นแนวทางครับ ไอ้พาเอาให้เอฟซี阿拉斯ก้าฟังแหน่นี่ เออ ได้มาหาแต่เช้าแล้วว่าดิ เอาก่อนม่วนๆ ให้ฟังให้พี่ให้น้องทั้งใกล้และไกลโด้
โอ้ยละพ่อลุงเอ้ย แสงตะเฟินฟันฟอฝ่าซอพนอคำ โอ้ยที่นั่นเนาะมีทั้งเฟืองไฟสมนาวการเกียงเวอพอลุงเอ้ยแสงตะเฟินนอฟันฟอฝ่าซอพนอคำ และพอลุงเอ้ยหลายสมีในด้วยฝ่าเฟินแมงมวน โอ้ยขันเข้ามาเขาทำขอส้นสอบจำใจพอลุงเอ้ยมีตำนอนหนอฟ้าจังละบอนเสยดอกส้ม ขอขอบคุณด้วยครับมันมีแต่ความสุขความเจริญ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับทั้งทางใกล้และไกล ท่านที่อยู่อเมริกา阿拉สกา
ปลาซ้อนอคำมันธรรมดา เอ
แคลิฟอร์เนีย
้ย
ที่ติดตามชม นักรบนิรนามฐานผีวังปาวครับ
เครื่องบินนี่บินข้ามบ่ได้นะปลาซ้อนอคำ
ขอบคุณครับ สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีครับ